iPhone 14 น่าใช้หรือแค่ hype ก่อนจะไปดูคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยค่ะ ยังคงอยู่กับ iPhone 14 นะคะ ปีนี้ถือว่าไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ เพราะว่ากระแสเนี่ยมาแรงแบบท่วมท้นทั่วทั้งฟีดนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นผลพวงมาจากการที่ปีนี้ประเทศไทยได้เป็น tier แรกแล้วนะคะ ที่ได้ซื้อ iPhone และมี iPhone ในครอบครองค่ะ ก็ตั้งแต่งานเปิดตัวมาก็ติดตามแล้วก็แอบมีแบบอันนึงที่ <laughs> ก็ทวิตไปนะคะ ก็ถ้าเพื่อนเห็นก็ต้องขอไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็เป็นหนึ่งใน feeling ที่เป็นการตั้งคำถามนิดนึงเหมือนกันว่าในฐานะซึ่งเชื่อว่าแบบสาวกทุกคนทั่วโลกอะรู้สึกคล้ายๆกัน เราคาดหวังสิ่งที่เป็นแบบนวัตกรรม สิ่งที่เป็น game changer ของโลก มันเป็นภาพจำที่สตีฟ จ็อบส์ได้ปูเอาไว้นะคะ แต่ว่าเอ๊หลังๆ มันก็เป็นการตั้งคำถามว่าสิ่งที่มีเนี่ยมัน need to have เลยหรือเปล่า หรือมันเป็นฟีเจอร์แค่ nice to have เท่านั้นนะคะรุ่นที่มันเป็น iPhone 14 Pro และ Pro Max เนี่ยถ้าเป็น Pro เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 41,900 บาทนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเครื่องนี้เนี่ย Pro Max ความจุ1 TB ดันบาร์ไปถึง 66,900 บาทนะคะ มือถือมันมาถึงจุดนี้กันแล้วนะคะ พอได้จับเครื่องจริงแล้วได้มาลองใช้สัมผัสแล้วจริงๆเนี่ยวันนี้เฟื่องก็เลยจะมาชวนคุยในฟีเจอร์ที่มันปรับปรุงขึ้นมาใน 14 Pro และ Pro Max ขึ้นไปว่ามันน่าใช้หรือมันแค่เป็นแบบกระแสที่ทุกคนแบบมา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 แล้วฉันก็จะต้องมีเพื่อที่ฟังแล้วเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ว่าฉันยอมเสียเงินเพิ่มเพื่อฉันได้สิ่งนี้ในครอบครอง หรือฉันจะไปหา option อื่นๆ ที่อาจจะเป็นรุ่นที่ต่ำกว่านี้ แต่ราคาเหมาะสมกับการใช้งานของฉันจริงๆค่ะเพราะก็อยากให้ทุกคนค่ะได้เสียเงินกับสิ่งที่เราได้ใช้แล้วก็เหมาะกับตัวเราจริงๆนะคะในภาพรวมนะคะ สิ่งที่ iPhone 14 Pro และ Pro Max ปรับปรุงมาอย่างเห็นได้ชัด นั่นก็คือเรื่องของกล้องนะคะ ก็สังเกตได้ว่าจริงๆ แบบกล้องเนี่ยมีการปรับปรุงหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้มันดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่ภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอค่ะ ถ้าเป็นแบบกล้องที่มันเป็นแบบภายในก่อนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แบบโดดเด้งออกมาก็เขามีการปรับกล้องหลักหรือว่า Main Camera เนี่ยให้มีความละเอียดอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ iPhone เนี่ยดันบาร์ตัวเองขึ้นมาขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่เยอะที่สุดของ Apple ที่ให้มาในรุ่นนี้นะคะ มีเรื่องของการปรับปรุงเซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการประมวลผลของแบบรายละเอียดของพิกเซลแต่ละอันทำให้รวมๆเนี่ยเก็บแสงเก็บสีเก็บรายละเอียดของภาพได้คมชัดมากขึ้น แล้วก็เป็นผลพลอยได้ของการที่มีเลนส์ 48 ล้านพิกเซลนะคะที่ทำให้ระยะการซูมถ้าเป็นแบบ iPhone 13 Pro Max อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบซูมจาก 1 ไปเป็น 3 เลย แต่เนี้ยก็คือยังสามารถซูมคูณ 2 แบบที่ไม่เสียรายละเอียดได้ แล้วก็ประโยชน์ที่มาเพิ่มในรุ่นนี้ก็คือเขาถ่ายที่แสงน้อยได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังค่ะ ซึ่งจากการที่ได้ลองเอาไปใช้งานจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นจริง ๆ นะคะ มีรายละเอียดของภาพมีความแบบ เห็นอยู่ แต่ก็นิดหนึ่งเหมือนกัน ส่วนตัวคือเฟื่องใช้ 13 Pro Max อยู่เฟื่องรู้สึกว่าตอนที่มันอัปเกรดจาก 12 Pro มาเป็น 13 Pro อะตอนนั้นมันมีการเปลี่ยนในเรื่องของกล้องที่ major change ไปแล้วรอบหนึ่งทำให้จริงๆแล้วเนี่ย 13 Pro Max ค่อนข้างทำได้ดีอยู่แล้วในเรื่องของการถ่ายภาพต่างๆ เดี๋ยวขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ก็จะเห็นแบบรายละเอียดว่าในที่แสงน้อยอันที่เป็น 14 Pro เนี่ยมันมีแบบความคมกว่าสีมันอิ่มสมจริงกว่านิดนึง พอมันเป็นเลนส์ 48 ล้านนะคะ แม้เราจะถ่ายมาเป็นแบบไฟล์ขนาดเท่ากันเป็น 12 ล้าน เท่าที่เลนส์หลักของ 13 Pro ทำได้เนี่ย ก็จะมีความคมของรูปที่มากกว่าอยู่นิดนึงถ้าแบบเทียบปึ๊กลงไปแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเอา 14 Pro ลง เราก็รู้สึกว่า 13 Pro อ่ะก็ทำได้สวยมากอยู่แล้ว ทีนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนก็แบบ เฮ้ย นี่มันคือแบบสุดยอดนวัตกรรมของกล้อง iPhone สามารถถ่าย ProRaw 48 ล้านได้แล้ว แต่ถามถึง user ทั่วๆไปหรือลักษณะการใช้งานที่มันจะได้ใช้จริงๆอ่ะคือเฟื่องก็ต้องพูดจริงๆว่าบางทีก็ลืมว่าเฮ้ยจริงๆในรุ่นก่อนๆอ่ะมันก็ถ่าย RAW ได้อยู่แล้ว คือโอเครุ่นก่อนๆมาถ่ายได้แค่ 12 ล้านเนาะถ่าย RAW ได้แต่ว่า nature ของเราอ่ะคนที่จะถ่ายไฟล์ RAW เฟื่องคิดว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเป็น power user ประมาณนึงหรือเป็นคนที่แบบเฮ้ยเอารูปไปแต่งต่อเก่งมีความรู้ด้านการถ่ายภาพ ซึ่งคนปกติส่วนใหญ่เฟื่องเชื่อว่าจะถ่ายเป็นไฟล์แบบ JPEG ปกติ ที่มันแบบประมวลผลสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะลืม RAW ไป ซึ่งก็น่าสนใจว่าคนที่ใช้ไฟล์ RAW ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็น่าจะมีอุปกรณ์แบบกล้องของเขาอยู่แล้วที่ไปใช้ให้เหมาะสมกับงานนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจจริงๆ ถ้าแบบช่างภาพดูสิ่งนี้อยู่นะคะ ความคิดเห็นเป็นยังไงได้ใช้จริง ๆ หรือเปล่าหรือลองคอมเมนต์มาได้ แต่ว่าพอเอาไปลองถ่ายโอเคมันได้รายละเอียดภาพเอาไป crop อะไรทีหลังได้จริง แต่ก็มาพร้อมกับการกินพื้นที่ความจุในนี้ไปเหมือนกันนะคะ เพราะว่า 1 ไฟล์ RAW ที่แบบ 48 ล้านพิกเซลเนี่ยก็คือต่ำๆ 50 เมกขึ้นไป ก็คือใหญ่มาก เฮ้ยปกติเรื่องปัญหาเมมเต็มของ iPhone ก็เป็นปัญหาที่หนักใจของหลายๆคนอยู่แล้วนะคะ การที่เราจะแบบเฮ้ยถ่าย RAW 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 ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นบ่อยขนาดนั้นหรือเปล่า ทีนี้ค่ะพูดถึงกล้องสมัยนี้ภาพนิ่งอย่างเดียวไม่พอ เพราะว่าเทรนด์ที่มานะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มไปด้วยวิดีโอค่ะ ดังนั้นพอมาดูวิดีโอในรุ่นของ 14 Pro และ Pro Max เนี่ยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาหลักๆมี 2 ส่วนคือ 1 ก็คือวิดีโอ Cinematic ที่สามารถถ่ายแบบ 4K ได้แล้วตอนที่เป็น iPhone 13 Pro Max ของเรานะคะ เราก็ได้แบบ เฮ้ย นี่คือ Cinematic เฮ้ยหน้าชัดหลังเบลอ มีความเป็นมืออาชีพ ซึ่งไปดูคุณภาพจริงๆ ตอนที่เป็นแบบ 1080p อ่ะมันก็ได้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วสำหรับ user ทั่วๆไป แต่แน่นอนถ้าเป็นคนแบบ เฮ้ย ฉันจะเอานี้ไปแบบเป็นกล้องทำมาหากินของฉัน ฉันชอบที่มันแบบที่สุดอ่ะก็จะปรับปลื้มสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะ ถัดมาค่ะคือ Action Mode อันนี้ก็ต้องชื่นชมค่ะปรบมือ ทำรีวิวฟีเจอร์นี้แยกไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ถือว่ารุ่นนี้ทำมาได้ดีจริงๆสำหรับการกันสั่นที่แบบนิ่ง คุณภาพภาพยังได้ แล้วก็พอมันเป็นแบบความอิ่มประมวลแสงสีของสไตล์ iPhone อยู่แล้ว มันก็จะได้ภาพที่แบบดูดีอ่ะมันแม้มันจะ crop ลงมานิดนึง แต่ก็ถือว่าเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวัน เพราะว่าอันเนี้ยหลายๆคนก็อยากจะเก็บ moment ความประทับใจไปเที่ยวกับลูกไปเดินไปขึ้นเขาน้ำตกถ่าย vlog อะไรเงี้ยก็น่าจะได้ใช้สิ่งนี้ แล้วก็เพื่อนเองก็คงจะได้ใช้แน่ๆเวลาไปถ่ายคอนเทนต์อยู่ข้างนอกไปอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ แต่ก็นิดนึงค่ะ จริงๆแล้วก็ 13 เอย12 เอยจริงๆ กันสั่นที่แบบเป็น OIS อยู่ในเซ็นเซอร์อยู่แล้วอะก็คือทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าถ้า 14 มันจะเป็นแบบเหมือนใช้ gimbal มันจะ smooth แบบ smooth เลยก็อาจจะคิดอีกว่าถ้าถ่ายแค่ปกติก็พอไปนะอะไรอย่างงี้หรือว่าอยากได้แบบ professional สุดๆค่ะดังนั้นถ้าสรุปในเรื่องของกล้องจัดๆเลยเพิ่งคิดว่าถ้าคนจะเปลี่ยนเพราะกล้องเนี่ยถ้าแบบคนที่ได้ใช้มันอย่างคุ้มค่าเต็มประสิทธิภาพที่สุดน่าจะเป็นแบบ pro user เป็นคนที่แบบใช้เล่นกล้องทำเป็นอยู่แล้วแต่ถ้าเราเป็น user ทั่วๆไปเนี่ยจริงๆก็รู้สึกว่าอย่าง iPhone 13 Pro ก็ทำได้ดีมากๆอยู่แล้วจะไม่ได้แบบแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเธอต้องเปลี่ยนตอนนี้ค่ะ2ค่ะสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วคนแบบเฮ้ยนี่มันคือความอัจฉริยะของ Apple นั่นก็คือ Dynamic Island หรือว่ารูตรงนี้ตรงกลางนะคะเขามีการประยุกต์ใช้สิ่งที่เป็นฮาร์ดแวร์ตรงเนี้ยที่มันเจาะรูกล้องอะให้มันแบบเฮ้ยประสานกับซอฟต์แวร์ข้างในเป็นที่แสดงผล notification เป็นแอปที่แบบว่า run อยู่ใน background ต่างๆนะคะก็เป็นสิ่งที่หลายคนกรี๊ดกราดกันส่วนตัวของเฟื่องเห็นแล้วก็ต้องยอมใจในความที่แบบเอ้ยประยุกต์แล้วมาดูแตกต่างในความคิดตรงนี้ของเขานะคะแต่พอมาใช้งานจริงๆเนี่ยเอามุมที่ดีก่อนละกันเฟื่องรู้สึกว่ามันดูทำให้อุปกรณ์เครื่องนี้รวมๆแล้วมันดูมีความอัจฉริยะมากขึ้นมันดูแบบล้ำขึ้นมาหน่อยดูมันแบบคุยกับเราดูมีความแบบนวัตกรรมแต่ว่าพอมาซูมดูจริงๆมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่เช่นเดียวกันนะคะเนื่องจากมันเป็นแบบใหม่เพิ่งมีใน iPhone 14 Pro เท่านั้นดังนั้นเนี่ยทำให้แอปในปัจจุบันที่มันรองรับการแสดงผลที่มันเป็น Dynamic Island มันยังมีค่อนข้างน้อยอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปที่ติดมากับเครื่องเท่านั้นนาฬิกาจับเวลาอัดเสียงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเชื่อมต่อ Hotspot เชื่อมต่อ AirPods มันก็จะมาขึ้นแสดงผลตรงข้างบนตรงนี้นะ iPhone เนี่ยการที่เขาทำงานได้มันต้องเป็นการร่วมมือกันระหว่างตัวทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็เป็นตัวแอปที่ทำงานข้างในซึ่งส่วนมากก็ต้องอาศัยการพัฒนาจากแบบ developer ทั่วทั้งโลกอะไรเงี้ยนะคะแอปส่วนมากอ่ะเขาก็ยังออกแบบมาเพื่อแบบรองรับกับแบบ notch แบบนี้เท่านั้นทำให้สัดส่วนหน้าจอในการแสดงผลของแอปส่วนมากยังไม่ได้ถูกปรับมาให้เข้ากับแบบ ratio ตรง notch ตรงนี้นะคะทำให้สุดท้ายพอไปใช้งานแล้วเนี่ยมันกินพื้นที่จากด้านบนลงมามากกว่าปกตินะคะที่เห็นเป็นหลายๆเคสนะอย่างเล่นเกม ROV หรือก็เชื่อว่าในอนาคต developer ก็น่าจะพัฒนาแอปให้สิ่งนี้รบกวนอัตราส่วนหน้าจอน้อยลงก็เป็นได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ รอก่อนได้ค่ะ 3 ค่ะ Always on Display มาแล้วค่ะ ซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะแซวว่าจริงๆ Android ก็มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่า iPhone เนี่ยเขาก็เล่นต่างเขามีการแบบเฮ้ยมันขึ้นสว่างทั้งหน้าจอเลยนะเราเห็นผลหมดเลยแล้วก็เวลาที่มันเป็นรูปหน้าของเราก็จะมีการปรับสีหน้าคนให้มันดูแบบไม่หลอกอะไรเงี้ยพอเปลี่ยนเป็นรูปเรารูปที่มันมีแบบความหมายกับเราอะไรเงี้ยมันก็คือขึ้นมาแล้วก็มีความน่ารักดีนะคะแต่มีข้อกังวลมานิดหน่อยเหมือนกันถ้าสมมติว่ามันมีการแสดงผลอะไรที่มันแบบซ้ำๆเหมือนแบบเปิดแสงตลอดเวลามันอาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงกับสิ่งที่เรียกว่าจอ burn นะคะมันเป็นความเสี่ยงที่ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับจอ OLED ซึ่ง iPhone เนี่ยก็ใช้เป็นจอ OLED นะคะซึ่งก็ขอให้มันไม่เกิดขึ้นละกันนะคะคือเฟื่องรู้สึกว่าเนี่ยคือจอมันเป็นอย่างนี้พอมัน always on ทั้งหน้าจอแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่อะมันเหมือนมันเรียกร้องให้เราต้องสนใจมันตลอดเวลาซึ่งส่วนตัวมันอาจจะไม่ค่อย healthy สำหรับคนที่ติดมือถือมากๆอยู่แล้วอ่ะข้อดีอย่างหนึ่งคือมันก็ปิดได้สมมติใครที่ไม่ชอบในฟีเจอร์นี้ค่ะก็อาจจะลองไปตัดสินใจกันต่อดูได้ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องที่เพิ่มเข้ามาใน iPhone 14 มาที่ Crash Detection ก่อนเลยนะคะ เขาสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวด้วยเซ็นเซอร์ที่มีอยู่ข้างใน iPhone เนี้ย การที่มันตกแบบนี้มีแรงกระแทกประมาณนี้ มันเท่ากับการสมมติฐานว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนขึ้นกับเรา แล้วมันก็จะแบบส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังแบบเบอร์ที่เราใส่ฉุกเฉินไว้ในอัตโนมัติอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าโอกาสที่มันจะได้ใช้มันก็อาจจะมีค่ะ แต่มันก็จะแบบน้อย ถ้าแบบคิดถึง cost per use อะเหมือนกับแบบเงินที่เราสมมติเราจะซื้อเพื่อฟีเจอร์นี้จ่ายเงินเพิ่มเพื่อฟีเจอร์เนี้ยก็บางคนถ้ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ อาจจะลองพิจารณาดูได้มันคล้ายๆกับการซื้อประกันกับอีก choice หนึ่งจริง Apple Watch Series 8 นะคะ ก็มี Crash Detection แบบนี้เหมือนกัน ถ้าแบบเรื่องสุขภาพเรื่องนี้เป็นสำคัญสำหรับคุณแต่ไม่อยากจะถึงขั้นเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ ก็อาจจะไปใช้ตัว Apple Watch Series 8 ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายค่ะก็คือเรื่องการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉินผ่านทางดาวเทียม จริงๆมันทำยากสำหรับการที่ device เล็กแค่นี้เราจะเฮ้ยส่งสัญญาณไปดาวเทียมมันก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมชนิดหนึ่ง แต่โอกาสที่เราจะได้ใช้งานสิ่งนี้จริงๆอ่ะก็คล้ายๆกับ Crash Detection มันเป็นเคสที่ค่อนข้าง extreme สำหรับ user ทั่วๆไปที่จะได้ใช้ฟีเจอร์ส่งสัญญาณดาวเทียมนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ถึงคนไทยซื้อมาก็ยังใช้ไม่ได้นะคะ เขามีให้แค่ที่อเมริกาแล้วก็แคนาดาเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วนะคะ ถามว่า iPhone 14 Pro มันมีสิ่งที่มันมีเทคโนโลยีเสริมเข้ามาไหม มีจริงๆค่ะ แต่ว่าเฟื่องก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นที่มาที่เฟื่องรู้สึกว่ามัน nice to have แต่มันไม่อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนว่าแบบฉันจะต้องเปลี่ยนไปเป็นสิ่งนี้ ถ้าเป็นคนที่คิดว่าการจ่ายเงินของฉันต้องคุ้มค่ากับทุกๆฟีเจอร์ที่ฉันได้ใช้เฟื่องรู้สึกว่าถ้าคิดด้วยพื้นฐานความคิดแบบเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เหมาะสำหรับทุกๆคน ถามว่าสุดท้ายแล้วจะเหมาะกับใคร เหมาะสำหรับ 1 คือ Pro User จริงๆ ที่เธอได้ใช้ศักยภาพของกล้องอย่างเต็มที่เอาไปใช้ทำมาหากิน ฉันมี passion กับเรื่องนี้จริงๆ แล้วแบบอยากจะทิ้งกล้องหลักไว้ที่บ้านหรือแบบทุกครั้งฉันต้องถ่ายรูปได้มันเลิศจริงๆอ่ะเปลี่ยนไปใช้ iPhone 14 Pro ได้นะคะ หรือว่าอีกกลุ่มนึงเดี๋ยวนี้เฟื่องรู้สึกว่า iPhone มันเป็นแฟชั่นชนิดหนึ่งเนาะที่แบบรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนเพราะว่ามันเหมือนเป็นสินค้าแบรนด์เนมชนิดหนึ่งที่ฉันเปลี่ยนแล้วค่ะ ก็ชื่นชอบนวัตกรรมใหม่ๆ ต้องคิดนิดหนึ่งว่าสุดท้ายเงินในกระเป๋าของเราเพียงพอกับการที่ต้องจ่ายกับสิ่งนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนถ้าใครที่ใช้ iPhone รุ่นที่มันแบบเก่ากว่านี้เป็นต้นไปตั้งแต่10 10R 11 อะไรเงี้ยอะแล้วอยากจะได้การอัปเกรดที่มันอาจจะผ่านมาสัก 3-4 รุ่นแล้วอยากจะเปลี่ยนก็ไม่ติดไม่เสียหายถ้ากำลังทรัพย์เราพอไปได้แล้วเรายังชื่นชอบ iOS อยู่ ดังนั้นความน่าสนใจของ Apple ในช่วงนี้คืออะไร นวัตกรรมของ device เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนเอง iPhone เอง หรือว่าตัว Apple Watch เองที่เขาแบบเฮ้ยปีนี้อีกอันหนึงที่เด่นก็คือ Apple Watch Ultra ใช่ไหมคะ สิ่งที่ Apple พยายามทำคือเขาก็พยายามต้องปรับทุกๆ ปีเนาะมันต้องทุกคนต้องปรับปรุง product ตรงของตัวเองให้ดีขึ้น แต่ว่าทิศทางที่ Apple ไปอ่ะมันเหมือนกับการดันบาร์ไปเพื่อ เก็บ user ที่เป็นสาย extreme มากขึ้น แล้วก็ไม่แน่ว่านี่เป็นแบบกุศโลบายหนึ่งของ Apple ที่อยากจะแบบกินส่วนแบ่งทางการตลาดสำหรับอุปกรณ์ที่มันมีอยู่แล้ว iPhone ตัวเนี้ยก็ดูแบบอยากจะไปกินส่วนแบ่งตลาดของกล้องจริง ๆ ซึ่งก็น่าชวนคิดเหมือนกันว่าเออเขาทำมาขนาดนี้แล้วอะ pro user ที่ใช้กล้องจริงๆ เปลี่ยนมาใช้อันนี้เป็นแบบ device หลักเปลี่ยนพฤติกรรมได้เลยไหมว่าฉันไม่ต้องแบกกล้องไม่ต้อง import รูปอีกต่อไปแล้วใช้อันนี้ได้ ส่วนในมุมมองของเฟื่องที่เฟื่องเป็น user ทั่วไปเฟื่องก็กลับมาที่การตั้งคำถามเดิมนะคะว่าสมาร์ทโฟนมันถึงทางตันมาสักพักหนึ่งแล้วหรือเปล่านะมันจะมีอะไรที่มันมากไปกว่านี้ได้กับแบบจอ ค่ายอื่นก็พับจอ Apple ไม่พับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เฟื่องรู้สึกว่า next step มันน่าจะต้องเป็นอะไรที่มากกว่าแค่โทรศัพท์มือถือที่มันจะมาเขย่าพฤติกรรมการใช้งานของมนุษย์ไปได้อย่างแบบมหาศาลแล้วเป็นความตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ <laughs> หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ใครที่ใช้ iPhone อยู่ซื้อมาก็ไม่ผิด แต่ถ้ามองถึงทุกเม็ดเงินฉันใช้แล้วต้องคุ้มค่าเนี่ยอาจจะต้องตัดสินใจจากคลิปนี้ดูก็ได้ว่าเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ ใครใช้งาน iPhone 14 อยู่เป็นยังไง ก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะแล้วอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอยากให้เจาะฟีเจอร์ไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาได้เรื่อยๆนะคะ ลองให้ดูอยากรู้ทำมาและดารีวิวและเฟื่องลดาไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ